สาวแล้วก็ รวมผ้าหน้าหนาว 1,990 ป้ายโกดสเวตเตอร์คอกลมป้ายโกดแม่เหลือจะเท่านี้เลย body เด็กหนาวก็ไปแล้วพี่สาว เปิดเดทอะไรอีกเดี๋ยวมีเปิดเดทยาวค่ะพี่เดท cotton ยาว ตัวยาวมีเดทสปริงด้วยนะเดทสปริงอ่ะเดี๋ยวมาเปิดทำรีวิวนิดนึงพี่สาวหนูเคยเปิดตัวสั้นไปแล้วค่ะ ตัวสั้นอ่ะ ลูกนั้นมันแพ็คผิดมามันก็ออกตัวยาวนะ เดี๋ยวเปิดตัวนี้อีกตัวหนึ่งเทียบ นะคะ วันนี้ใครจะเอารีวิวส่งฟรีรอเลยอ่ะตัวนี้กระโปรงไหมพรม พี่สาวสีแบบ สี clean clean นะคะ สี clean clean สีแบบ Pantone ตัวประมาณเนี้ยความยาวประมาณแบบเลยเข่า นะคะ แล้วผ้าแน่นตึงเปียะแม่ ไม่ต้องกลัวว่าเป็นไหมพรมแบบแก่ ไหมพรมผ้าแก่นะลูกค้า ตัวนี้ไหมพรมผ้าสวย ตัวนี้ไหมพรมผ้าสวยเลย ราคาอยู่เท่าไหร่นะเซน 2,500 ค่ะพี่ดูดิผ้าโคตรแน่น ลูกค้าผ้าล่องส่วนใหญ่จะเป็นเอวยางยืดเลยเนาะลูกค้านะคะ จะเป็นเอวยางยืดเลยจะเป็น feel แบบทรง free size ทรง free size ยืดได้ทั้งตัวนะคะอู้ดูดิลูกค้ากระโปรงไหมพรม เนี่ยเอาไป match ตอนเนี้ย สีแบบ earth tone minimal สีครีม สีเบจสีนูด ขายดีนะคะ พี่สาวสีดำก็เอาไป match ได้ match ขายได้ค่ะ ตอนนี้35 โล ราคาตัวนี้แค่ 2,500 บาท มีก้อนใหม่อีกกี่ก้อนเซน
มีแค่ สองก้อน
รวมรีวิวปะ
รีวิวก็อีกหนึ่ง
เป็นแค่ 3 ตอนนี้มีแค่ 3 ไม่มีตัวอื่นแล้ว กระโปรงไหมพรมนะแม่ ตอนนี้มีแค่ 3 ก้อน รวมรีวิวโอ้ยอันนี้เป็นทรงผ่านะ น่ารักมาก ลูกค้าหนูเหลืออยู่แค่นี้แล้วนะพี่สาว ใครจะ F F เลยลูกละ 2,500 มันเป็นงานผ่าด้วยมีผ่าหน้าผ่าข้างคลาทรงเลย แล้วจะเป็นตัวยาวแบบนี้ค่ะ พี่ผ้าแน่นๆอู้อันนี้มือหนึ่ง อันนี้หลุดมือหนึ่งมาให้ด้วย เนี่ย ลูกค้า 35 โลค่ะพี่ผ้าโคตรใหม่ ลูกค้าจ๋าไปเอาสีครีมนะ แขวนเลยแยกโทนสีครีม โทนครีม ลูกค้าผ้าร่องประมาณนี้นะคะ 2,500 ส่งฟรี เซนเซขึ้นรหัสลูกรีวิวเลยลูก นะคะแจ็คเก็ตกันหนาวผ้าร่มซิปหน้าวันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยพี่ วันนี้อาจจะไม่ได้เปิดรีวิวให้นะแม่ เพราะว่าแชทมารวมมากเลย J3 นะคะ J31 เนาะแม่เนาะ J31 อุ้ยนี่ขนมิงนะคะ มีงานขนปุยขนมิงด้วยพี่ดูนะคะ ตัวนี้ แม่รีบไปเอาเลย ถ้าใครจะเอา J3 ไม่ต้องลังเลแล้วพี่สาว เพราะว่า หมดแน่นอนนะคะไม่เกินอาทิตย์เนี้ย50ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 50-60 ลูกนะแม่นะไม่เกินอาทิตย์นี้หมดแน่นอนวันนี้แชทแตกมากอากาศน่าจะเริ่มทยอยเย็นๆกันแล้วใช่ไหมลูกค้า feel แบบว่าอากาศเริ่มเย็นงาลูกค้าเริ่มมาซื้อของ เริ่มซื้อตุนเริ่มซื้อเก็บนะแม่แล้วก็แจ็คเก็ตกันหนาวอ่ะแม่จ๋าตอนนี้หนูเหลือแต่ตัว J3 จริงๆนะกับตัว W05 2 รุ่นสุดท้ายหมด 2 รหัสนี้ต้องรอฟูจิวินี้ใหม่ป้ายห้อยเลยพี่สาว โทษนะตัวไหนนะนี่ วิลูกค้าไปสายไลฟ์สดเนี่ยชอบเพราะว่างานมันกริบ งานมันกริบผ้ามันใหม่ลูกค้าสายไลฟ์สดชอบเลยนะคะลงตลาดเล่นได้เหมือนกันลูกค้าไหมพรมเด็กไป มีแค่2ตัวนะคะพี่สาวไหมพรมเด็ก KWE 303 งานญี่ปุ่น100โลแล้วก็งานจีน Panda CW 02 07 CW 07 45 โลมี2ตัวค่ะไหมพรมเด็กเหลือแค่2ตัวแล้วพี่ใครจะเอาตัวไหนไปเลยหมดจริงหมดจริงหมดจริงไม่เล่นแม่หมดจริงนะคะ นอกนั้นจะเหลือแต่แบบสเวตเตอร์เด็กแล้วนะลูกค้าฟูจิงานเด็กไม่มีเลยพี่ยังไม่เข้านะฟูจิอ่ะมาอาทิตย์นี้แหละลูกค้ารอติดตามได้ฟูจิน่าจะถึงประมาณอาทิตย์นี้ แต่ว่ายังไม่ firm วันที่นะ ส่วนรายการหนูก็ยังไม่ firm เพราะว่าลูกค้ามีรอสเวตเตอร์161มีรอไหมพรม158บอกจำนวนไม่ได้เลยเพราะเป็นรายการที่โรงงานแจ้งแล้วว่าไม่มีของโรงงานแจ้งมาก่อนหน้านี้พี่สาวว่าไม่มีของเลยค่ะไม่มีของเลยคุณพี่ตอนนี้ลุ้นๆอย่างเดียวเลยนะถ้า150น่ะยัง น่าจะได้ติดมา ด้วยบ้างนะคะตัวหนาวเด็ก150แต่ว่าถ้าใครรอ158หรือ161แม่ ลุ้นเอาดาบหน้าเลยนะคะว่ามีหลุดได้มาด้วยไหมนะคะคุณพี่จ๋าโอ้ปีนี้งานเด็กหายากทุกเบอร์เลยพี่เป็นเพราะโรงงานเขาไม่ค่อยตุนของงานเด็กนะคะโรงงานเขาจะไม่ค่อยตุนของงานเด็กกันนะปีนี้ ทุกโรงเลยอ่ะอย่าว่าแต่นี้เลยนะตัวแพนด้าก็เป็นแม่โรงจีนก็เป็นโรงงานจีนก็เป็นค่ะเพราะว่า เขามาลุยงานแบบเนี่ยปีนี้งานคาร์ดิแกนงานสเวตเตอร์ไหมพรมเนาะออกดีงานเด็กไม่มีเลยนะแอบ spoil ตั้งแต่ช่วงแบบแรกๆล็อตแรกๆเลยแม่เพราะว่าดีลกับโรงงานไว้แบบล่วงหน้า 3-4 เดือนเลยนะลูกค้าเพื่อว่าหาของหนาวอะโรงงานเขาแจ้งตามตรงเลยว่าเขาไม่มีให้เขาไม่มีให้เลยปีนี้นะคะลูกค้าอุ้ยสวยขนมิง เนี่ยแนวขนมิงลุ้นได้ลูกค้าออกทั้งไหมพรมผ้าล่องงานขนนุ่มขนมิงแบบนี้นะคะสีดำในจอมันจะไม่ค่อยดูดแสงนิดนึงนะแม่นะคะเพราะว่าตอนนี้หน้าโกดังครึ้มมากไม่รู้จะมีฝนหรือเปล่าไม่รู้จะมีฝนหรือเปล่านะแม่ครึ้มๆนิดนึงนะคะผ้าสีโทนเข้มๆอ่ะงานจริงคือเข้มสะอาดสวยเลยนะ แม่งานจริงคือเข้มสวยเลย นะคะใครอยากได้กระโปรงไหมพรมนะแม่35 โลราคา 2,500 บาทเกรด A ใช้คำนี้ได้เลยแม่เคลมได้เลยว่าเป็นเกรด A นะคะเพราะว่าผ้าใหม่สวยผ้าแน่นนะคะชนมือหนึ่งได้เลยป้ายห้อยบางตัวยังมีแล้วออกโทนนี้ทั้งหมดจ้ะลูกค้าสังเกตไหมตั้งแต่แบบว่างานเดทเมื่อกี้แล้วเนาะ นะคะเขาจะเป็นโทน earth หมดเลยแม่โทนออกโทนนี้หมดทุกลูกค่ะนะคะเขาเป็นสีแบบยอดฮิตนะแม่นะงานเวียดนามเขาจะเป็นแบบนี้แหละเขาจะคัดงานสีสันทรงแบบผ้าให้แบบว่าถูกจริตลูกค้ามากที่สุดตอนนี้เขาฮิตแบบไหนเขาฮิตแบบไหนกันอยู่โรงงานคัดมาให้แบบนั้นเลยแม่เพราะฉะนั้นคือใครได้เคยเปิดงานเวียดนามอ่ะกรี๊ดกันหมดกรี๊ดหมดเดทกางเกงกระโปรงสวยหมดทุกตัวเลยพี่นะคะใครจะเอาลูกใหม่ขึ้นรหัสให้แล้วเนาะขึ้นรหัสแล้วนะแม่นะดูรหัสใต้คอมเมนต์ได้เลยกระโปรง ไหมพรมนะคะลูกค้าจ๋า35 โลนะคะตัวนี้ราคาดีนะลูกค้า 2,500 บาทแม่แทบจะแบบ ไม่มีซักซ่อมเลยอะลูกค้า เหลือแต่รีดแล้วก็ยิงป้ายได้เลยนะคะใครจะเอารีวิวหนูส่งฟรีให้นะ test เรียบร้อยนะอันนี้รหัส A60 จ้ะ A60 นะคะลูกรีวิวปปา02ลูกใหม่ปปา03แม่ขึ้นรหัสให้เรียบร้อยนะคะไปต่อ ตัว